คุณผู้ชมคะอาการนอนไม่หลับหรือว่าหลับไม่สนิทนะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สร้างความทรมานทั้งภาวะร่างกายและจิตใจค่ะสำหรับใครหลายคนที่ประสบปัญหานี้นอกจากจะมีอาการอ่อนเพลียระหว่างวันแล้วการพักผ่อนไม่เพียงพอยังทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นต่ำตามไปด้วยรวมถึงเรื่องของอารมณ์ขุ่นมัวรบกวนการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ
ครับซึ่งช่วงสวัสดีวันใหม่วันนี้นะครับคุณออสนีอมรโมลีนะครับก็พาไปหาสาเหตุของอาการนอนไม่หลับครับที่หากว่าได้รับคำแนะนำแล้วก็แก้ถูกจุดก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพกับต่อชีวิตประจำวันได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเกิด
ติดตามจากคุณออนซินีค่ะ
อาการนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าหลับไม่สนิทถ้าเกิดขึ้นในระยะยาวอาการเหล่านี้ก็ล้วนบ่งบอกว่าคุณมีแนวโน้มเป็นโรคนอนไม่หลับรวมทั้งปัญหาสุขภาพอื่นๆได้เช่นกันค่ะ ถ้าช่วงนี้คุณผู้ชมรู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่านอนไม่หลับนะคะลองสังเกตปัจจัยแวดล้อมรอบตัวต่อไปนี้ดูค่ะเพราะว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณนั้นมีโรคนอนไม่หลับแล้วก็มีการนอนที่ผิดปกติได้ค่ะอย่างแรกค่ะลองสังเกตสภาวะแวดล้อมภายในห้องนอนของคุณนะคะว่ามีแสงสว่างมากเกินไปหรือว่ามีเสียงดังรบกวนหรือเปล่ายิ่งคนที่ชอบเล่นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตก่อนนอนนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งค่ะที่รบกวนทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับได้นะคะต่อมาค่ะนั่นก็คือการใช้ชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักก่อนนอนค่ะดื่มกาแฟแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังก่อนนอนหลายๆชั่วโมงนะคะสารเคมีในเครื่องดื่มเหล่านี้ค่ะก็มีฤทธิ์ที่จะกระตุ้นประสาทนะคะทำให้เมื่อถึงเวลาพักผ่อนคุณข่มตานอนไม่ได้ค่ะการทำงานเป็นกะหรือว่าการเปลี่ยนเวลาทำงานบ่อยๆก็มีส่วนนะคะเพราะทำให้สมองนั้นปรับเวลาในการพักผ่อนไม่ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือร่างกายเจ็บป่วยค่ะอาการเจ็บป่วยจากร่างกายหลายๆโรคที่เช่นเดียวกันนะคะที่ทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะนอนได้เป็นปกติหรือว่าต้องตื่นบ่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นอาการหอบหืดภูมิแพ้หรือว่ากรดไหลย้อนนะคะถ้าเกิดอาการในระยะยาวๆอาการกำเริบของโรคเหล่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ก็รบกวนการนอนได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือปัญหาทางด้านจิตใจค่ะไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดหรือว่าความวิตกกังวลนะคะถ้าเป็นในระยะยาวก็จะส่งผลต่อเนื่องถึงสุขภาพได้เหมือนกันค่ะ ปัจจัยแวดล้อมและอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้นได้กับคนทุกช่วงวัยนะคะคุณหมอบอกว่าอาจเกิดขึ้นได้ช่วง 1-2 คืนหรือว่านานหลายสัปดาห์ค่ะอาการแบบนี้เรียกว่าโรคนอนไม่หลับจากการปรับตัวนะคะแต่เมื่อความเครียดรอบตัวนั้นผ่อนคลายหรือว่าปรับการนอนหลับได้การนอนนั้นก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะแต่ถ้าหากอาการนอนไม่หลับหลับยากหรือว่าหลับไม่สนิทกินเวลานานกว่า1เดือนนะคะแพทย์ก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่านี่คือโรคนอนไม่หลับเรื้อรังและส่งสัญญาณว่าถึงเวลาที่คุณนั้นต้องพบแพทย์แล้วค่ะ
หลังกรอกแบบสอบถามและตรวจร่างกาย เจ้าหน้าที่ศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะนัดผู้ที่มีปัญหาจากการนอนเรื้อรัง เช่นนอนกรน ง่วงนอนตอนกลางวันมากผิดปกติ นอนแขนขากระตุก สะดุ้งตื่นเป็นประจำ หรือสงสัยว่ามีการหยุดหายใจขณะนอนหลับ มาตรวจสุขภาพการนอนหลับหรือ Sleep Test ค่ะ เจ้าหน้าที่จะติดสายวัดคลื่นไฟฟ้าสมอง กล้ามเนื้อลูกตา กล้ามเนื้อใต้คางและขา รวมถึงตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าบริเวณศีรษะ ใบหน้า และส่วนอื่นๆตามร่างกาย ก่อนให้ผู้ป่วยนอนหลับต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ขั้นตอนเหล่านี้จะได้ข้อมูลสำหรับวิเคราะห์การทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย และพฤติกรรมที่เกิดขึ้นขณะหลับ เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยสาเหตุโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนอนได้ค่ะ
การใช้ยาสามารถใช้ได้ แต่การใช้ยาเนี่ยในกลุ่มที่เป็นนอนไม่หลับแบบเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ผลค่อนข้างดี นะครับหรือกลุ่มที่แบบ มีความเครียดชัดเจนหรือว่าข้ามเวลาอย่างที่ผมบอกนะฮะนั่งเครื่องบินเปลี่ยนเวลาพวกนี้ใช้ยานอนหลับอาจจะช่วยได้ดีกว่าหรือทำงานเป็นกะเงี้ยจะใช้ได้แต่ถ้ากลุ่มที่เป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรังเนี่ยพวกนี้การใช้ยาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะทำให้เราติดนะระยะยาวอาจจะต้องเพิ่มขนาดยาไปเรื่อยๆมันดื้อยาอะไรพวกนี้ครับดังนั้นการรักษานอนไม่หลับในระยะยาวหลักๆเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
แพทย์ระบุว่าการรักษาอาการนอนไม่หลับและความผิดปกติจากการนอน ไม่ได้หยุดแค่การหาสาเหตุความผิดปกติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างพฤติกรรมการนอนที่ดี ทั้งในแง่ระยะเวลาและคุณภาพ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วคนเราควรนอนหลับประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน และต้องทำติดต่อกันจนเป็นกิจวัตรเพื่อให้ร่างกายมีสมดุลในการพักผ่อนด้วย เช่นไม่นอนตุนเพื่ออดนอนในอีกวัน หลีกเลี่ยงการงีบหลับหลังเวลา 15 นาฬิกา หรืองีบให้น้อยกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ
สุขภาพดีส่วนหนึ่งนั้นเริ่มต้นได้ที่การนอนนะคะ วันนี้คุณสามารถที่จะเริ่มปรับพฤติกรรมเพื่อสร้างการนอนที่ดีได้ค่ะ อย่างแรกค่ะ คือไม่เข้านอนจนกว่าจะง่วงนะคะ แต่ว่าถ้านอนไม่หลับจริงๆ ภายใน 20 นาทีค่ะ ควรที่จะลุกออกจากเตียง แล้วก็หากิจกรรมยามว่างทำที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ อย่างเช่นอ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลงสบายๆค่ะ ต่อมาค่ะ คือรักษาเวลาตื่นนอนให้สม่ำเสมอ ทั้งในวันทำงานแล้วก็วันหยุดนะคะ อย่าใช้วิธีการนอนสะสมไว้เยอะๆ เพราะว่าการนอนของคุณนั้นต้องเป็นระยะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนหลังมื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็ไม่ออกกำลังกายอย่างหนักรวมถึงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะนอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงค่ะ ท้ายที่สุดค่ะ นั่นก็คือการจัดห้องนอนให้เงียบสงบ มืดแล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะ แพทย์ย้ำนะคะว่าอาการของโรคนอนไม่หลับนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ได้อีกค่ะ การรักษาจึงต้องแก้ที่สาเหตุ แล้วก็อาศัยความร่วมมือของผู้ป่วย โดยปฏิบัติตามสุขอนามัยในการนอนที่ถูกต้อง แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อช่วยให้คุณสามารถนอนหลับได้ง่าย เป็นไปอย่างมีธรรมชาติ แล้วก็มีสุขภาพกายแล้วก็จิตที่ดีในระยะยาวด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ